ด้วยความอยากรู้ครับ "หลิวจงอีเป็นใครกันวะ เพราะว่า ถ้าไม่ได้ "หลิวจงอีมาที่ชายแดนไทยพม่านี่แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยคงไม่มีความคืบหน้า ปรากฏว่าแฟนเพจ Facebook อ่าของชาวจีนนะเล่าเรื่องจีนในไทยเนี่ยนะครับอ่าเขาก็ได้ลงประวัติของ "หลิวจงอีไว้ อันนี้เป็นประวัตินะโดยสังเขปนะเป็นอดีตมือปราบชั้นครู และเป็นตำรวจน้ำดีของจีนโดยแท้ ช่วงนี้มีข่าวของเขาทุกวันนะฮะอ่าถ้าไปดูในประวัติเนี่ย "หลิวจงอีเนี่ยนะครับอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีเกิดเมื่อปี หนึ่งเก้าหกแปดอ่าอยู่ที่มณฑลเฮยหลงเจีย ฉายาในวงการตำรวจนะครับอ่าเทพนักสืบปีกคู่ และเป็นผู้เชี่ยวชาญในวงการอาชญาวิทยาระดับแนวหน้าของจีน เส้นทางอาชีพนะครับเขาอ่าเขาเรียนจบที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจของจีน ได้เป็นถึงหัวหน้ากองกรมตำรวจกลาง น่าจะคล้ายๆกองปราบบ้านเราละมั้ง แล้วก็เคยเป็นรองผู้ตรวจการ รองผอ.กรมสืบสวนแผนกอาชญากรรม และเป็นผอ.กรมสืบสวนและสอบสวนกระทรวงความมั่นคง นี่ คือบางทีหน่วยงานต้นสังกัดของเขานี่อาจจะต่างจากของเรานะ แต่มันฟังได้ว่าคือเขาเป็นตำรวจนั่นแหละ แสดงว่าตำรวจจีนนี่มาทำงานในในไทย แล้วตำรวจไทยก็ฟังตำรวจจีน เออ อันนี้ผมผมไม่ได้พูดเองนะ แต่ดูจากประวัติ "หลิวจงอีเป็นตำรวจ เป็นตำรวจ แค่ไม่ได้ใส่ยศมาในข่าว นี่ถ้าเขาใส่ยศมาในข่าวเนี่ยคนไทยจะฮือฮากว่านี้ คนไทยจะเข้าใจพอยต์เลยว่า อ๋อ "หลิวจงอีเป็นตำรวจจีน มาปราบจีนเทา มาสั่งตำรวจไทย คนจะตั้งคำถามเลยว่า เฮ้ย ทำไมสั่งการได้ ไปดูเรื่องดีๆกันหน่อยครับ อ่า นี่ที่เพจสองจีนนะนะเขาเขาลงไว้นะ สิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้ "หลิวจงอีนะครับ เดินทางของตำรวจสายสืบคดีอาชญากรรม คือเมื่อครั้งเขาเป็นตำรวจปีแรกๆ มีคดีใหญ่เกิดขึ้นในเมืองที่เขาอยู่ เขาได้ทำงานร่วมกับสายสืบและกองนิติเวชที่ส่วนกลางส่งมาไขคดี ทำให้เขาได้เปิดโลกของตำรวจสายอาชญากรรมตั้งแต่นั้นมาเนี่ยจนเป็นผู้เชี่ยวชาญทั้งการสืบสวนที่เกิดเหตุ และสอบสวนผู้กระทำความผิด จนได้ฉายาในกรมตำรวจจีนว่าเทพนักสืบปีกคู่ เทพนักสืบปีกคู่ มันคงมีที่มาที่ไปของคำว่าปีกคู่แหละ แต่ผมอาจจะไม่เข้าใจนะ คดีที่ "หลิวจงอีเคยจัดการเนี่ยนะครับ มีกว่า หนึ่งพันแปดร้อย คดี ในจำนวนนี้มี สี่ร้อย คดีที่จับอาชญากรรมผู้กระทำความผิดราว สองร้อยเจ็ดสิบ คน เฮ้ย ทำไมตำรวจคนหนึ่งมันทำคดีเยอะจังวะ ตำรวจไทยที่แบบเป็นนายพลเนี่ยมันเงินคดีมันเยอะขนาดนี้ไหม เออ นี่เปรียบเทียบเลยนะ ตำรวจจีนกับตำรวจไทย แล้วตำรวจไทยมันมี "หลิวจงอีไทยไหม ที่แบบเวลาคนไทยโดนในต่างประเทศ "หลิวจงอีไทยแม่งบินไป มีไหม อยากรู้จริงๆ อ่ะ มาดูกันต่อหน่อย ทีนี้ คดีที่เคยเกิดขึ้นมานานจนเขาจับมาปัดฝุ่นใหม่แล้วขายได้ก็คือ คดีที่เคยเกิดเมื่อ สี่สิบสอง ปีที่แล้ว เฮ้ย สืบได้ไงวะ หลายคดีที่เขาเคยรับผิดชอบ เป็นคดีที่เกิดขึ้นไม่ต่ำกว่า สิบถึงสามสิบ ปี ซึ่งเขาก็สามารถไขคดีเก่าๆเพื่อคืนความยุติธรรมให้ครอบครัวเหยื่อและประชาชนได้ น่าชวน "หลิวจงอี" มาสืบคดีแตงโมนิดาว่ะเฮ้ย "หลิวจงอี" พี่ "หลิวจงอี" ถ้าเสร็จจากคดีแก๊งคอลเซ็นเตอร์พี่แวะมาแม่น้ำเจ้าพระยาของผมก่อนได้ไหมมาช่วยทีมลื้อคดีแตงโมนิดาหน่อยเผื่อจะลื้อได้มากกว่าที่ทำอยู่รางวัลและเกียรติยศนะครับเขามีเหรียญเกียรติยศระดับหนึ่ง สามเหรียญระดับสอง ห้าเหรียญระดับสามสิบเจ็ดเหรียญ "หลิวจงอี" ถือเป็นหนึ่งในตำรวจด้านสายอาชญากรรมที่ได้รับเหรียญเกียรติยศมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของจีนและภารกิจของเขาตอนนี้ก็คือถอนรากถอนโคนแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับโอ้โหนี่คือประวัติของ "หลิวจงอี" นะครับ นี่ แสดงว่าจีนนี่เขาก็เลือกคนส่งมาเหมือนกันนะเขาไม่ได้ส่งมามั่วๆนะนี่อ่าไม่น่าเชื่อครับไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ "หลิวจงอี" เนี่ยนะครับเป็นคนที่เดินทางมาแล้วก็สร้างปรากฏการณ์เป็นแรงสั่นสะเทือนเป็นแรงผลักให้ ข้าราชการไทยไม่เป็นสีเทาอีกต่อไปแล้วก็เกิดการตัดไฟฟ้าน้ำมันเชื้อเพลิงสัญญาณอินเทอร์เน็ตสัญญาณโทรศัพท์จากฝั่งไทยที่จะไปฝั่งเมียนมาได้สำเร็จเป็นครั้งแรก "หลิวจงอี" มาในฐานะผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงน่าจะคล้ายๆกับกลาโหมบ้านเราไหมหรือว่าคล้ายๆมหาดไทยบ้านเราไหม เออเนี่ยผมว่ามันเป็นสองหน่วยงานเนี่ยถ้ามันจะเทียบเคียงกันนะแต่ถ้าดูจากสายงานของ "หลิวจงอี" สายงานของ "หลิวจงอี" เนี่ยเขาเป็นมาทางตำรวจเพราะฉะนั้นกระทรวงความมั่นคงของ "หลิวจงอี" น่าจะหมายถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่แหละ คือบางประเทศอาจจะมีชื่อเรียกแตกต่างกันบ้างอาจจะมีชื่อเรียกแตกต่างกันบ้างในบางประเทศนะแต่หลักๆเลยก็คือตำรวจของจีนตำรวจจีน "หลิวจงอี" เดินทางมาชายแดนสร้างแรงกดดันโดยมีการไปพบปะฝ่ายค้านเป็นน้ำจิ้มบ้างแล้ว พากันไปจัดการเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ว่ามันเกิดปัญหามันติดขัดตรงไหนถ้าไม่ได้ "หลิวจงอี" นี่คงแก้ปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้จริงๆประวัติไม่ธรรมดาคือ "หลิวจงอี" เนี่ยนะครับไม่ได้อยู่กระทรวงการต่างประเทศนะแต่เข้าใจว่าเป็นตำรวจจีนเดินทางมาตามคดีของดาราหวังซิงซิงที่โดนค้ามนุษย์หลอกมาค้ามนุษย์แล้วก็ตามจนกระทั่งควบคุมตัวคดีนั้นเนี่ยเอาตัวคนจีนที่หลอกคนจีนเนี่ยกลับไปได้โดยผ่านประเทศไทยเพราะว่าพื้นที่ชายแดนมันไม่มีสนามบินลงมันก็ต้องมาลงในไทยแล้วข้ามไปอย่างว่าแหละครับเขาจะด่าว่าเราว่าเป็นประเทศทางผ่านก็ก็ทางผ่านจริงๆแหละครับเพราะขนาดหม่องชิตตูยังแถลงข่าวเลยบอกว่าทุกคนที่เข้ามาถือวีซ่าไทยหม่องชิตตูบอกออกมาถือวีซ่าไทยเขาก็เลยให้เข้ามันก็ตอบได้แหละแต่มันตอบง่ายไปมั้งก็ตอบได้แหละ ตำรวจไทยรู้สึกยังไงกับกระบวนการยุติธรรมที่บิดเบี้ยวนี่แหละไทยแลนด์แต่ตำรวจน้ำดีก็ขอชื่นชม อืม ครับผมอยากรู้ว่าเรามี "หลิวจงอี" ในกระทรวงของเราบ้างไหมใครเป็น "หลิวจงอี" ประเทศไทยบ้างกูอยากรู้บ้างเลยเนี่ย นักข่าวช่วยไปหาให้หน่อยสิคือไอจะเป็นผู้การจะเป็นนายพลในนั่นในนี่ไม่ว่ากันแต่อยากรู้ว่ามันมีไหมแบบ "หลิวจงอี" ในไทยอ่ะมันมีไหมอืมที่สามารถปิดคดีใหญ่ๆอย่างนี้ได้เนี่ย มันมีไหมคือเรานี่เหมือนกับตำรวจเราตีกันอย่างเดียว ตีกันแบบหมายถึงว่าระดับบนนะระดับตลอเนี่ยแม่งทะเลาะกันดูดิพอสมัยผบ.ต่อศักดิ์กับบิ๊กโจ๊กทุกวันนี้คดีก็ยังคากันอยู่แต่หลิวจงอี้มามาในจังหวะที่พอเหมาะพอควรสรุปแล้วเนี่ยแรงกดดันของคนในชาติไม่แรงเท่ากับแรงกดดันของคนจีน ประเทศเรานี่ยังเป็นประเทศไทยอยู่เนาะไม่ได้เป็นเมืองขึ้นเนาะอืม ว่าว่าอย่างนั้นก็ว่างั้นอะ ว่างั้นก็ว่างั้น